ใช่เป็นคำใบ้เป็น spoil
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะสวัสดี
ค่ะ
ก็สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอืม
ค่ะ อ่ะพวกเรานักแสดงจาก
ซี
รีบดิ
Leap Day ครับ Leap Day วันแก้ตายครับ
จังหวะไม่ได้ใช่ไหมเอาใหม่
เออ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ก็เป็นนักแสดงจาก
เออ
เอ่อ Leap Day ครับ
เออ
วันแก้ตายครับ
Leap Day วันแก้ตายครับผม
เอ่อมาถึง อี พีสุดท้ายแล้วเนอะเร็วเหมือนกันเนอะเพราะว่าเมื่อครั้งที่เราที่เราเจอกันคือแบบ
อืม
อี พี แรก
ใช
ใช่
อ่าใช่ครับ
่
เหมือนเป็นเดจาวูเลยครับที่เรากลับมาที่นี่
อืม
ผมไม่มีใครเล่นกับผมเลย
พี่เต้นแล้วเมื่อกี้ไม่มีคน
เสียใจอะ
เออเออ
ดู
ถือว่าแบบเร็วมากๆเพราะว่า
ใครเหมือนเดิมมั้ง
เออเร็วเนอะ
เรามีทั้งหมดกี่ อี พี นะ สิบ
สิบ
สิบสอง
สองใช่ไหมครับ
สอง
อี พี
อืม
ถือว่าเร็วมากๆ แล้วแค่นี่แค่แบบว่าอาทิตย์ละวันนะใช่
อาทิตย์ละวัน
ครับ
ยังเร็วมาก
อืมเป็น
ครับก็ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็เออก็วันจันทร์หน้าเอ้ยอังคารหน้าก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออใช
ใจหาย
อื่ มเศร้าแล้วนะเศร้าเลย
เศร้าเลย แล้ววันนี้มีใครจะมารอปั๊มหัวใจแฟนๆไหมคะอ้าวนิ่งเหมือนกันนิ่งเหมือนกัน
คุณหมอครับ เรามีหมออยู่สองคนที่สามารถ
ใช่แล้ว
เออ
ทำได้
ใช่
ซึ่งเรียนจบหรือยังนะ
ในแต่ว่า
เออ
อืมมีครับปั๊มปั๊ม
อ่ะ อี พี
ไอยอันนี้สปอย
อี พี นี้จะจะ อะไรวะบอกว่า อี พี นี้ อี พี สุดท้ายนี้จะแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนคะสรุปจะมีใครตายเพิ่มไหม
คือจริงๆแล้วผมว่าไม่น่ามีครับผมคือผมว่าเป็นเป็นแบบการจบที่สมบูรณ์ครับผมใช่คือปูมาเขาเรียกว่าสิบเอ็ด อี พี
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนยังเดาตอนจบไม่ได้แต่วันเนี้ยทุกคนจะได้ดูตอนจบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอิ่มอกอิ่มใจ
อืม
เออ
อืม
ใช่ไหมเพื่อน
อ่ะพี่ดิว spoil หน่อยว่าตอนจบวันนี้จะได้เห็นอะไรทำไมทุกคนหันไปอย่างนั้นนะ
ตอนจบวันนี้จะได้เห็นอะไรอะ
เออ ที่บอกได้ ที่บอกได้
ที่บอกได้เหรอ
ได้ได้เห็น end credit
ถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่
เห็น end credit อะเห็นแน่นอนครับ
เอาแล้ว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 
เออก็ผมว่ามันเป็นตอนจบที่มันมีความสวยงามของมันแหละ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นรสชาติใหม่ๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะติดตามแบบของเอองานพวกเรามาอะไรเงี้ยเพราะผมก็
ใช่
บอกตรงว่าเออมันเซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์ขนาดที่แบบว่าตอนจบก็เป็นสิ่งที่แบบเราไม่ได้ถึงผมจะดูหนังเยอะๆอะก็ยังไม่ค่อยแบบได้รับรสชาติแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้ทุกคนลองลิ้มรสชาติมันดูมันก็จะมีหลากหลายอารมณ์แต่ก็อยากให้ทุกคนลองแบบอินกับมันดูนะครับ
ใช่ครับ
อืมตอนจบที่เอาให้แบบว่าถ้า
ใช่ครับ
react ตอนจบของดิว react ยังไง
อืมพยักหน้าครับ
อืมท่าทางท่าทาง
เอาเป็นแบบ
อ่า
อ่า อ่าน้องป่านล่ะคะตอนจบ
คือเอาจริงๆจนจนถึงตอนนี้หนูยังไม่รู้ตอนจบเลยรู้รู้แล้ว
อืมเออคือคือรู้คร่าวๆแบบว่าตอนจบเป็นยังไงแต่ว่าจบจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เราไม่รู้
อ๋อ
ตามที่เคย
ใช่คือ
ใช่
ให้สัมภาษณ์ไปอะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วเราถ่ายตอนจบไว้ประมาณสองสามแบบครับผมใช่แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางผู้กำกับเขาจะเลือกแบบไหน
อืมครับ
ใช่
อ่าใช่
อืม
ใช่
แต่ฉันรู้สึกว่ามันอาจจะมีโอกาสที่เราไม่ได้เลือกเป็น A เป็น B ไปเลยแต่ว่าเราอาจจะผสมใหม่ไปได้อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
อืม
อืม
แปลว่าตอนถ่ายก็คือ
เพราะ
เขาถ่ายไว้เยอะมาก
ครับมันก็
ใช่ครับ
ก็คือไม่ใช่แค่
จะมี
ใช่
หลอกคนดูหลอกนักแสดงด้วย
ไม่ก็เขาแค่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มตรงนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยครับใช่ก็เป็น
อ่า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 
feel นั้นมากกว่า
อ่างั้นแล้วน้องกัน react ให้หน่อยได้ไหมอ่ะว่าถ้าตอน
กันก็ไม่กันไม่รู้ไงก็เลยแบบว่า
อ่า
แต่มันน่าจะมีความแบบอบอุ่นอยู่ในใจ
อ่า
เออ
เหรอ
หรอ
จริงหรือเปล่า
หรอ
น่าจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมแหละแต่ว่า
โอเค ครับ
เออ
พอกลมกล่อมมันก็ต้องใส่หลายๆอย่างลงไปอะไรอย่างเงี้ย
หรอแต่ อีพี ล่าสุดมันก็
ดูเดือดใช่ไหมครับ
เออมันจุกอยู่นะสำหรับคนดูที่ต้องลุ้นไปกับพวกคุณ
อบอุ่น
คือคือ
หรอแต่ผมว่า อี พี ล่าสุดอะ happy แล้วนะครับ
อ่
เพราะ
ใช่
อ่า
า
มันมีซีน happy เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเอพิโซด happy
เออ
คือผมรู้สึกว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันผมก็ลุ้นไปพร้อมกับทุกคนเหมือนกันว่าตอนจบมันจะเป็นทิศทางไหน
อืม
เอาจริงๆตอนที่เขาปล่อย teaser มาเมื่อวานเนี้ยครับผมที่แบบโปรโมทผมก็ลุ้นอยู่ว่าเออเขาจะปล่อยมายังไงอ๋อก็ยังแบบดีอยู่ดีอยู่ใช่
กัน
มันจะมีหักมุมไหมคะ
ไม่มีครับใช่ไหมเพื่อน
อืมมันหักมุมมันแล้วแต่ว่าแบบหลายๆคนถ้าดูเดาไปทางไหนอะไรเงี้ยครับถ้ามันไม่เป็นแบบที่คิดก็ก็อาจจะเป็นหักมุมก็ได้มั้ง
เป็นได้หลายอย่างเป็น
สำหรับคนฟัง
น้องการจะร้องไห้แล้ว
เป็นได้หลายอย่างเพราะว่าเป็นแฟนเดากันไปค่อนข้างหลายทางเหมือนกัน
เออ
อืมครับ
อืม
ใช่
อืมแต่ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีเฉลยให้เราให้ทุกคนได้รู้เนาะ
ใช่
อ๋อ
ว่า
ครับผม
ครับ
คือยังไง
อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้รู้แล้วว่าเป็นยังไง
เออใช่
ใช่
งั้นอยากถามแต่ละคนเนี่ยค่ะว่าแน่นอนว่ามันผ่านมาเยอะแล้วกับตัวละครนี้มันให้อะไรกับเราบ้างมันสอนให้เราได้รู้อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆสำหรับตัวละครเดย์ก็คือผมว่ามันเป็นในเรื่องประสบการณ์การแสดงมากกว่าครับผมคือด้วยความที่เรื่องเนี้ยอย่างที่เคยบอกไปว่าบทมันค่อนข้างไกลตัวมากๆแล้วเราก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับผมใช่แต่ว่าพอได้ on air มา สิบเอ็ด อี พี เนี่ยก็รู้สึกว่าเราเหมือนแบบเราได้หลุดไปอยู่ในตัวละครนี้แบบในระยะเวลาหนึ่งเลยมันก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆทางด้านการแสดงเหมือนกันครับใช่
อะไรที่ปอนรู้สึกว่าเราหลุดเข้าไปในตัวละครนั้นที่เราสัมผัสได้
คือด้วยความที่ตัวละครมันไม่น่าจะเจอเรื่องราวแบบนี้ในชีวิตจริงได้อะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าเออมันแบบตอนแรกๆที่จะเปิดกล้องก็คิดว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะเข้าไปในตัวละครนี้ครับแต่ว่าพอเราได้ลองอ่าถ่ายทำหรือว่าอยู่กับตัวละครนี้นานก็รู้สึกแบบผูกพันเหมือนกัน
อืม
พอวันเนี้ยมาเป็นตอนจบแล้วก็ใจหายเพราะว่าอาทิตย์หน้าไม่มีแล้ว
อืม
ใช่
ติดตัวละครนั้นไปใช้ชีวิตจริงไหมคะ
ไม่มีครับผมคือมันก็หลุดได้เพราะว่าตอนที่ช่วงเวิร์กช็อปเนี่ยตอนที่เรียนกับครูครูก็มีสอนบ้างว่าแบบวิธีเข้าออกตัวละครเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
อ่า
เพราะตัวเดย์มันค่อนข้างอบอุ่นไงเราเลยไม่รู้ว่าปอนในชีวิตจริงตอนนี้อบอุ่นไหมคะ
ครับ อ๋อถ้าเกิดเป็นเรื่องเรื่องเรื่องนั้นก็อบอุ่นอยู่แล้วครับ
แน่เห็นไหมล่ะ
อ่าเออ
ใช่แต่ถ้าเกิดเรื่องเจอแบบเรื่องราวแย่ๆหรือแบบเก็บมาดราม่าเนี่ยไม่มีอ่ะใช่
เออ อืม
พี่ดิวอะครับ
อืมครับก็อย่างตัวละครตัวนี้แหละครับ
หนึ่งนะ นายให้อะไรกับเราบ้างคะ
ก็ รู้สึกผูกพันกับมันนะ แล้วก็สิ่งที่มันให้ผมว่ามัน เอ่อ ถ้าหลักๆก็เป็นความมั่นใจกับความเชื่อมั่นแล้วกันครับ ผมรู้สึกว่าถ้ามันไนท์เป็นตัวละครหนึ่งก็เหมือนเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งในตัวครับ ตอนแรกผมก็ยอมรับว่า ผมไม่รู้จะสนิทกับเพื่อนคนนี้ยังไงเหมือนกัน เพราะรู้ว่าเขาน่าจะแบบไม่ค่อยเปิดใจ แล้วก็เรื่องราวเยอะ เรื่องราวหลายๆอันมันเป็นเรื่องราวที่แบบแตกต่างจากคนอื่นมากเกินไปอะไรเงี้ยครับ แต่พอได้มารู้จักได้ลองทำการบ้านเวิร์กช็อปเลย ไม่คิดว่าเออตัวละครเนี้ยจะเปิดใจให้เราขนาดนี้ แล้วพอเราเข้าใจมันเราเพิ่งรู้ว่าแบบมันมีหลายๆอย่างที่เชื่อมกับตัวละครนี้นะ มันอาจจะแบบบางมุมบางมุมในชีวิตจริงของผมอาจจะมีสักสมมติเป็นเลขสองเนี่ยแต่ตอนเล่นเป็นไนท์อ่ะก็จะเพิ่มจากสองเป็นสิบหลายๆอัน มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยจุดเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีในการแสดงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวไนท์มันก็บอกเราหลายๆอย่างครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครที่ด้วยความเหตุการณ์มันเยอะแยะมากมาย ก็นับว่าเป็นตัวละครที่ ผมน่าจะเข้าใจมันสมบูรณ์ระดับต้นๆเลยล่ะ
อืม
เออแบบเส้นเรื่องของมันแล้วก็พอจะเดาได้ว่าถ้าจบไปแล้วเราไม่ได้แสดงมันเป็นมันไปแล้วอ่ะมันจะใช้ชีวิตยังไงต่อหมายถึงตัวตัวผมก็รู้สึกเดาได้นะก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันเป็นอีกตัวตนหนึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้หลายอย่างมากเลย
น้องป่าน
มานะคะลูก
จริงๆรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้เรามากที่สุดเลยก็คือเหมือนเป็นมุมมองในการใช้ชีวิตหรือการมองสิ่งต่างๆมากกว่ารู้สึกว่าเขาทำให้เราเห็นโลกในมุมที่มันสว่างแล้วก็เบาขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะก่อนที่จะมาเป็นดรีมรู้สึกว่าป่านค่อนข้างเครียดเหมือนกันทั้งๆที่จริงๆตัวละครเนี้ยอาจจะดูไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยแต่ว่า
อืม
ด้วยความไม่ซับซ้อนของเขากับนิสัยเดิมของเราที่เรารู้สึกว่าเรารู้จักตัวเองมาอะไรเงี้ยค่ะมันค่อนข้าง
อืม
contrast กันแต่ว่าเหมือนพอเราได้มาลองมองโลกในมุมของตัวละครนี้มันก็ทำให้เราค้นพบมุมใหม่ๆของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเหมือนครูสอนการแสดงหรือแม้กระทั่งตัวพี่ฉีกผู้กำกับเองเขาก็จะบอกว่าอยากให้ลองเริ่มจากการหามุมที่จากตัวเราที่มันมีความใกล้เคียงจากตัวละครไม่ได้อยากให้เป็นคนอื่นไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เริ่มจากส่วนเล็กๆของป่านก่อนที่รู้สึกว่ามีอะไรบ้างที่มันไปทับซ้อนกับตัวละครนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะพอทำการบ้านอยู่กับตัวละครนี้มาเรื่อยๆแปดเดือนก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเหมือนกันเหมือนเราก็ได้ค้นพบมุมใหม่ๆของเราด้วยแล้วก็เขาอาจจะค่อยๆเปลี่ยนเราไปในทางที่ดีขึ้นด้วยใช่
อืม น้องกัน
ครับ
เป็นบทที่ท้าทายมากเลยนะจนจนถึงตอนจบ
แล้วเมื่อกี้ทุกคนตอบอะไรกันกำลังคิดอยู่ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ก็จะตอบ
เออ คือแบบว่าพอ
ให้อะไร
คำถามน้องกันจะจะบอกว่าแบบอืมตัวโอโซน
ครับเอา
มันให้
รวมๆเลยแล้วกันเนาะ
เออเออ
อืม
กันว่ารู้สึกว่าอย่างแรกเลยกันว่าได้ความอดทนครับ
อืม
ใช่เพราะความอดทนกันว่าแบบว่าก็รู้สึกว่าเวลาเราได้ถ่ายทำแล้วก็ได้ได้ด้วยเนื้อเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็จะมีความอดทนมากขึ้นแล้วก็โอโซนให้อะไรกันว่ากันได้เห็นความที่เขาได้มีคนคนหนึ่งที่เขาคอยที่จะแบบว่าปกป้องแล้วก็ดูแบบว่า ได้เวลามันสำคัญมากๆอ่ะเออแล้วทุกๆปีอ่ะมันก็จะมาถึงแล้วเราทุกคนสี่คนเนี่ยเราก็เราเหมือนเป็นทีมเดียวกันแล้วก็ช่วยกันกันว่ามันจะมีทางทางออกเสมออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันทำให้เราเห็นในในมุมมองตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ความอดทนด้วยที่กองนี้ไม่ว่าจะไปกี่ครั้งเราจะรู้สึกว่าเราต้องเจอสถานการณ์หนักๆทุกครั้งอะไรเงี้ยอยู่ในกองอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
ได้ไปอ่านไหมคะกับบทบาทการเป็นโอโซนของเราแฟนๆ feedback ว่ายังไง เพราะว่าจริงๆมันเป็นบทท้าทายมากเลย
ครับก็ได้ได้ดูครับได้ฟังแล้วก็ได้อ่านอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบว่าเออชื่นชอบอะไรเงี้ยกันก็ที่จริงทุกงานเลยก็พยายามเต็มที่แล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วพอได้เห็นว่าแฟนๆชอบแบบว่ามีหลายๆคนชอบก็ดีใจมากๆครับก็ต่อไปก็จะทำให้ดีเพิ่มขึ้นไปอีกครับใช่
อืมอืม
ก็อยากให้รุ้นมีซีซั่นสอง
เห็นไหมเห็นไหม
รอดูตอนจบก่อนว่ามันสามารถมีต่อได้
เห็นไหม
เออเออ
หรือเปล่า
เอ
อ่า
อ
เฮ้ยของใครร่วงครับ
ไม่เป็นไร
ทำไม
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
ครับนี่ไง
ที่เขาเออ
บัตรโซเอาอยาก
ครับ
หักแล้ว
ก็ที่จริงก็ขอบคุณมากๆเลยครับตั้งแต่แบบว่าเอ่อ อี พี แรกที่เรามาดูด้วยกันก็โซเอาแล้วก็ อี พี สุดท้ายก็ยังหมดนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่เอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสี่คนนะครับขอบคุณมากเลยครับ
อืมเป็นเป็นจริงๆเหมือนเรื่องนี้ก็เป็นการเดินทางที่พูดถึงยาวนานเหมือนกันเนาะ
ใช
ครับ
ใช่ครับ
่
อืมเพราะว่าไม่ใช่บทแต่ละบทแล้วเนื้อเรื่องค่อนข้างยากมาก อืมพอมาถึงวันสุดท้ายละอยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาเดินมากับเราหนึ่งถึงสิบสองเนี่ย
จริงๆเราก็อยากจะขอบคุณครับผมจริงๆจากใจเลยเพราะว่าตอนถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยมากๆแล้วก็ยากมากๆด้วยแต่ว่าตอนที่ถ่ายเราสี่คนจะบอกกับตัวเองเสมอว่าอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจมากแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับใช่เพราะว่าตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยเราก็มีได้ดู feedback บ้างว่าเออทุกคนชอบแล้วก็ลุ้นว่าจะเป็นยังไงต่อเดาตอนจบเป็นแบบ แตกต่างกันไปก็รู้สึกว่าวันนี้ก็จะได้รู้แล้วก็ลุ้นไปกับทุกคนครับ
ไปเห็นไหมคะว่าแฟนๆเขาเดาว่าอะไรบ้างได้ไปอ่านไหมคะ
ก็พอพอเห็นบ้าง
อืม
มีแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
พอเห็นบ้างครับ
เป็นโอโซนเลย
จริงๆจริงๆก็เห็นบ้าง
น้องกัน
เปลี่ยนน้องการเปลี่ยนเป็นโอโซนเลย
เป็นน้องกันก่อนเดี๋ยวเป็นออโซนเป็นน้องกันก่อน
ไม่เห็นก็ไม่เห็นเห็นก็ชอบเข้าไปดูที่จริงเราชอบกันอ่ะเป็นคนที่ชอบดู
เออเออ
react ว่าเวลาแบบว่าเขารู้สึกยังไงกับแบบว่าซีนอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ใช่ครับชอบเข้าไปดู
อาจจนถึงตอนสุดท้ายแล้วเราพูดได้แล้วแหละว่าเราชอบประทับใจซีนไหนบ้าง
ประทับประทับใจซีนไหนใช่ไหมครับ
เออ
อืม มันก็
หรือเราจะเฉลยซีนที่จะดูวันนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่พี่ไม่ติด
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าอันนี้
พี่ไม่ติดแต่ด้านหลัง
อืม
พี่ไงพี่ไม่ติดมีไหมมีไหมสิบสิบสองอ่ะสิบเอ็ด อี พี ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาดีกว่า
อืม
ประทับใจซีนไหนเหรอ
มีไหม
คือแบบ
เพราะเรื่องนี้มันถ่ายแบบโหหนักมาก
ไม่น้องกันบอกว่าประทับใจทุกอย่าง
ว่าผมประทับใจทุกซีนอะ แต่ว่าผมชอบซีนหนึ่งใน อี พี สิบสองสุดครับ แต่ผมบอกไม่ได้หรอกว่ามันคือซีนไหน
เออ
เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมง
รอปะล่ะรอรอแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันใหม่ตอน
เดี๋ยวมาทายกันใหม่ว่าพี่ปอนชอบ
พี่อะรอ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ซีนไหน
พี่อะรอได้ไง
อืม
เออ
เพราะจริงๆกระแสมันก็ดังไปถึงต่างประเทศด้วย
อืม
ครับ
เพราะหลายๆข้ามทวีปเลยอ่ะเธอเธอดังมากๆเลยนะซีรีส์เรื่องเนี้ย
อุ้ยใช่อุ้ย
โอ้ขอขอบคุณมากครับ
โอ้
อย่างอื่นคือกันดีใจมากๆ เพราะว่ากันรู้สึกว่าเออซีรีส์เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ซีรีส์ที่เออถ้าสมมติเทรนด์มันจะขึ้นนะมันจะขึ้นจะแบบเออถ้าสมมติดูซีรีส์เรื่องอื่นมันก็จะมีรักๆหวานๆจิ้นจิ้นมันมันทำเออให้แบบว่าเทรนด์ขึ้นได้แต่ว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็คนดูที่แบบว่าชื่นชอบเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันมาพูดคุยในทุกๆ
อืม อ่ามีจิ้นฟินฟินอ่ะ
อี พี เพราะว่า
ครับ
อืม
ทุกครั้งที่เออซีรีส์เรื่องนี้ออกทุกวันอังคารก็จะมีเทรนด์ขึ้นตลอดขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใช่จริงๆแล้วก็ตั้งใจว่าอยากให้เรื่องนี้มันแบบ ให้คนข้างนอกที่ไม่ใช่แฟนคลับได้ดูเหมือนกันคือผมก็เห็นแล้วว่ามีแฟนๆที่ชอบเหมือนกันก็ต้องขอบคุณแฟนๆของพวกเรามากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนข้างนอกด้วยที่เหมือนกับว่าเลื่อนเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้ครับใช่เวลาอ่านแล้วก็รู้สึกใจฟูเพราะว่า
อืม
ตอนถ่ายทำก็ตั้งใจกันมากๆแล้วพอเห็นว่าแบบทุกคนชอบก็มีความสุขครับ
ค่ะ
พี่ดิวอะครับ
อ๋อครับก็ก็ก็พูด แบบสองคนนี้แหละ คือ
เนี่ยเขาอ่ะเขากำลัง
เขาเป็น feel นิ่งๆ
เออเขากำลังเออ
เดี๋ยวนะก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริงๆทั้งแฟนๆที่แบบเออช่วยกันมาพูดคุยแล้วก็ปั่นเทรนอะไรเงี้ยแล้วขอบคุณทุกคนที่แบบสนับสนุนหรือว่าบอกต่ออะไรไปเรื่อยๆเพราะยอมรับคือเอาในมุมความเครียดของผมนะครับผมว่ารู้สึกว่าแบบเอาแบบตัวบทผมกับปอนอะมันดู น่ากังวลมากเลยอะเพราะว่าตัวเรื่องมันมันยากครับแล้วถ้า อี พี แรกๆเราสองคนแบบเฮ้ยทำให้คนเชื่อไม่ได้ว่าแบบ เออ background ของเราเป็นอย่างนี้เรื่องเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงคือเราก็ เอาจริงๆก็แอบแบบเฮ้ยคนนอกถ้าเราเข้ามาผ่านเราก็เป็นนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะ เชื่อเราไหมแล้วถ้าเชื่อเสร็จเขาจะสนุกกับตัวเราไหมเขาจะลุ้นหรือให้กำลังใจตัวละครต่อไหมอะไรเงี้ยครับแต่เออผลออกมาก็หลายๆคนชอบก็เลยรู้สึกเออขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเลย
ใช่ครับ
อืมครับ
จริงก็รู้สึกว่าเราทำงานกันมา มันเหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์ใช้คำนี้แล้วกันร่วมกันต่อกับพี่ๆผู้กำกับพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานด้วย
อืม
แต่เรารู้สึกว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแฟนๆทุกคน แล้ววันเนี้ยมาถึง อี พี สิบสอง มันทำให้เราพวกเราทุกคนรู้สึกเลยว่า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันคุ้มค่าแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ ถ้าขาดแฟนๆไปในวันนี้จิ๊กซอว์ชิ้นนี้จะไม่มีทางสมบูรณ์ได้เลยค่ะ
ใช่ครับใช่
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกก็ thank you all of the international fans both in Asia and out of Asia supporting us, whether you are our previous fans or just someone discovering this series. Thank you so so much for open your heart and just started watching Leap Days, no matter which episodes have you already started, which journey that you accompany with us is all appreciated. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วดิวแบบบอกผมตั้งแต่แรกเลยว่า
อ่ะ
แบบเออเนี่ยเราต้องตั้งใจทำให้ดีนะ อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยถ้าเกิดเราทำไม่ดีนี่ไม่มีใครดูต่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับ
ให้คะ อ่ะถ้าอย่างนั้นให้คะแนนตัวเองหน่อย
โอ้โหผมไม่กล้าให้เลย
อ่ะงั้นให้คะแนนเพื่อนหน่อย
เพราะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้เก่งโอ้ยดิวอะครับ
นี่นี่นี่
เอาเต็มเท่าไหร่ดีอะ
อ่ะให้คะแนนตัวเองยังอ่ะให้คะแนนเพื่อนหน่อย
อ่ะเต็มสิบเต็มสิบเต็ม
เอาเอาเต็มเต็มสิบโอ้โหผมให้สิบเอ็ดเลยใช่เพราะว่าแบบคือตั้งใจจริงๆ
เฮ้ย อ๋อขอบคุณมากเลย
แบบมีแบบคือนอกจากพี่ชิกจะช่วยกำกับแล้วดิวยังเป็นช่วยกำกับคิวบูด้วยครับผมใช่คือตั้งใจมาก
เฮ้ย
ใช่
มันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นครับพี่ดูแบบโอ้โหมันไม่ได้มีไม่ใช่
เขาเขาเล่า
คือ
ก็เขาพูดจริงจังอ่ะ
อ่ะ
มันมันแค่แบบว่า เปิดการ์ตูนอะไรดูแล้วบอกว่าเออเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้
อ๋อช่วย create
ใช่
แบบเป็น
ยครับ
ครับผม
ความประทับใจ
ใช่ก็เล่น
ใช่ยิ่งซีนไหนที่แบบผมแบบแพ้แล้วนี่คือแบบเพื่อนแบบซื้อเลยใช่
อ่า
ใช่แบบผมสู้ไม่ได้เลย
ๆอืม
เมื่อกี้ให้ให้ปอนให้คะแนนดิวดิวให้คะแนนน้องป่านหน่อย
น้องป่านนะครับ ผมว่า อาสิบสองครับ
เฮ้ยเอาไปกันละเอาไปกันละขิงไปเลยขิงไปเลยขิงไปเลย
อืม จริงๆนอกจากโหน้องป่านแบบ บทหนักขนาดนี้แล้วก็เรื่องแรกๆเลยครับ
อืม
ทำได้ดีมากเลย ผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าสมมติว่าแบบเท่าน้องป่านผมน่าจะเละเลยอะ
ครับผมเหมือนกัน
<laughs> จริงๆเลยรู้สึกว่าน้องเก่งมากจริงๆครับ มากๆเลย
ฝากให้พี่กัน
อ่ะน้อง น้อง
หู คะแนนที่สูงที่สุดคือเท่าไหร่
อุ้ย
หนูจะไม่ให้ใครให้สูงไปกว่านี้ หยอกหยอกโหพี่กันให้ร้อยเพราะว่า
เออ
คือรู้รู้อยู่แล้วว่าพี่กันนะแบบสุดสุดสุดยอดเพราะว่าเคยก็เคยติดตามผลงานพี่กันมาแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าพอเข้าซีนกันอะพี่กันจะชอบพูดว่ากันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งเรารู้สึกว่าพี่กันอะช่วยแล้วแต่
ไม่หรอก
พี่กันเป็นตัวนำนะครับใช่ใช่
พี่กันไม่รู้ตัวใช่ วันนี้พี่กันก็จะแบบอ่ะป่านลองอย่างนี้เดี๋ยวกันใจอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าให้ให้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมาแล้วก็พอเข้าซีนกับพี่กันก็รู้สึกว่ามัน go with the flow ได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
นี่ไงเป็นรุ่นพี่เหรอไง
ตอนนี้เป็นโอโซนไปแล้ว
ตาลอย
ใช่สสรุปคะแนนเต็มร้อยปะ
ตอนแรกเริ่มจากสิบ
จะอัพคะแนนเหรอพี่ดิว
เต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบพี่กัน
อ่ะแล้วพี่กันให้พี่กันให้ปอนเท่าไหร่
เออแสดงว่ามึงให้กูน้อย
ให้พี่ปอนเท่าไหร่
โหปอนเอาจริงๆอ่ะ
สิบสองอ๋อครับ
ปอนจริงๆกันให้เยอะมากที่จริงเอาเป็นตัวเลขก็ให้ให้เยอะอยู่แล้วเพราะว่ากันอะเห็นเขาตั้งแต่วันแรกที่พอรู้ว่าจะได้มาเล่นด้วยกันแล้วมันต้องเข้ากับปอนเยอะเราไปเรียน
อืม
acting ด้วยกันตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ย วันแรกที่เขามาถึงอ่ะเอ้ยวันแรกยังมาตรงตรงเวลาพร้อมกันแต่ว่าอีกวันหนึ่งที่เราจะเรียนด้วยกันอ่ะก็คือปอนอ่ะ มาก่อนเวลา
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค เออ
คือเขาเขาเขาเหมือนแบบว่าไปบอกครูว่าเขาขอมาเรียนก่อนนะ
จริงจริง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก่อนมาเข้ากับพี่กันอะไรเงี้ยเพราะครึ่งบ่ายเนี่ยค่อยมาเข้ากับกันอะไรเงี้ยครึ่งเช้าเขาก็มาเรียนก่อนแล้วเขาค่อยมาเข้ากับกันตอนบ่ายอะไรเงี้ยเราก็เห็นถึงความนะพอเรียนเสร็จเขาก็ยังไม่กลับนั่งคุยอีกกันกลับแล้วเขาก็ยังมานั่งคุยกับครูอีกอะไรเงี้ยเราเห็นถึงความตั้งใจของเขามากๆพอเขาแบบตั้งใจมากแล้วเราก็เวลาอยู่ในกองก็เห็นว่าเขาทำดีมากๆกันว่ามันไม่ใช่แค่กันที่แบบช่วยกันว่าเราสองคนแล้วก็ทุกคนทั้งสี่คนที่ช่วยกันอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า อืม เขย่งหน่อยไหมปอนนิดหนึ่ง
อืม
ยืด
เออ
จริงๆพี่เขาอยู่จนไอเนี่ยเขานั่งคุยกับครูไม่ได้เลิก
เรื่องอื่น
เฉลยเฉลยเลยไหม
จบ
เออ
และนี่แหละคือผลงานที่พวกคุณจะได้ไปต่อ
ครับ
ในซีซั่นที่สองหรือเปล่าไม่รู้เออ
เอามา
โอ้ย
โอ้
ก็ถ้าเกิดได้เล่นต่อก็จะได้พัฒนาการแสดงเรื่อยๆอาคิดอย่างนี้ใช่เพราะว่า
อ่า
อยู่อยู่ที่
หยอดหยอดหยอด
ผมว่าเรื่อง
feedback
หยอดหยอด
นี้แหละ
แฟนๆด้วยดีกว่า
อืม
คือผมพูดตรงๆนะเรื่องก่อนๆสำหรับตัวผมเองนะผมว่าผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าแต่ก็ขอบคุณ
เออ เออ อื ม
อืม
สำหรับอ่าทุกแรง support แต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเออแบบเราตั้งใจลองดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็เห็นว่าทุกคนชอบครับใช่ก็อยากจะฝึกต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันก็ถ้ามีซีซั่นสองก็ถือว่าได้ฝึกต่อเหมือนกันใช่
ยังไม่เบื่อขี้หน้ากัน
อืม
ผมไม่เบื่อแล้ว
เออลองหันไปมอง
ยังยัง
ร้อนเดี๋ยวหัวเราะอีก
มองดิวสิหาเพื่อนสิเออลองถามเพื่อน
เมื่อกี้ดิวบอกเมื่อกี้ดิวผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวตอนจบแล้วเนี่ยมึงจะไม่ได้เจอกูแล้วนะอย่างเงี้ยเออแต่แต่แต่รู้ไหมว่าเจอที่ฟิตเนสตลอด
เออ
อ๋อเฮ้ยแต่จะอาจจะมันอาจจะคิดถึงผมก็ได้ เออจะเข้าซีนด้วยกันนะโถ
เดี๋ยวหลุดขำนะไม่มีอะไรให้หลุดขำละ
เออจะไปเจอคนเส้นตื้นกว่ากูอีกปะล่ะ
อ่า
มีการมีการทิ้งท้ายกัน
<laughs>
เอาเขามองหน้ากันแล้วเขาหัวเราะกันตลอด
อืม
เออโอเคนะคะโอเค
เออโอเค อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บหนึ่งครับ
ใช้กล้องไหนเนี่ย กล้องช่องวันอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ